สวัสดีครับทุกๆท่านวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาชมบอนสีนะครับ เริ่มเข้าสู่ ฤดูฝนแล้วนะครับบอนสีที่เราเลี้ยงไว้ก็ เริ่มที่จะกลับมา สวยงามอีกแล้วนะครับเพื่อนๆเป็น ช่วงฤดูที่บอนสีสวยงามนะครับ อย่างนี้นะครับ หน้าเมืองนนท์นะครับเพื่อนๆสวยงามมากเลยนะครับ บอนสีเราก็ เริ่มกลับมาสวยอีกแล้วนะครับ ต้นนี้ ด่างสวยมากเลยนะครับ ต้นนี้ก็ยิ่งสวยเลยนะครับ ใบใหม่ออกมา ด่างสวยมากเลยนะครับ ณเมืองนนท์ ครับรากล้นกระถางแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เมืองนนท์มีอยู่ หนึ่งสองสาม สี่ห้า มีอยู่สี่กระถางนะครับไม่ใช่ห้า อันนี้ก็จะเป็น ชายชนนะครับ เป็นบอนสีที่ สวยอมตะมหาบอนสีสามัญไปแล้วนะครับ สามัญประจำบ้าน ของเพื่อนๆที่ชอบเลี้ยงบอนสีแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สิริพรนะครับ ที่แผงมาจาก ชายชนของเรานะครับ สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพรหมพิมานนะครับพรหมพิมาน พรหมพิมานมีอยู่หนึ่งสองสามสี่สี่กระถางเหมือนกัน นะครับ บอนสีของเราก็ เริ่มกลับมาสวยงามแล้วนะครับ นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ด่างสวยมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับ ยอดมงกุฎนะครับ ครับบอนสีของเราก็ยังสวยงามนะครับ สำหรับคนที่ชอบ เลี้ยงบอนสีก็ยังเลี้ยงไปได้เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็เป็น ตอนเย็นและของวันที่สาม มิถุนายน นะครับพรุ่งนี้ก็ สู้งานสู้การกันต่อนะครับ สำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนๆชมบอนสี นะครับ เริ่มเข้าสู่หน้าฝนแล้วก็บอนสีของเราก็เริ่มกลับมาสวยงามอีกแล้วนะครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาบอนสีมาฝาก เพื่อนๆให้ได้ชมกัน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube เล็กๆช่องนายน้อยคนมือบอน ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆแล้วมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ